ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ มี เหรียญพระนะครับมาให้ดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นพระนะครับ สน.นเรศวรนะครับ ที่ระลึกวางศิลาฤกษ์ศาลา รุ่นนเรศวรชนะศึกนะครับ นี่เป็นพระที่สร้างเป็นที่ระลึกนะครับ ของน่าจะเป็นของสถานีตำรวจที่อยู่ในมหาลัยนเรศวรนะครับ จังหวัด พิษณุโลกนะครับ เป็นที่ระลึก นะครับ อันนี้ นะครับ ก็จะมีนะครับ เป็นเหมือนคาถากำกับไว้นะครับนะโมพุทธายะนะครับ ด้านหลังจะเป็นสมเด็จพระนเรศวรทรงทำยุทธหัตถีนะครับ รุ่นหนึ่งนเรศวรชนะศึก ครับ